สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องน้องจี๊ดพารวยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาติดตามต่อตัวเลขกับปู่กลางดงเนาะค่ะงวดเมื่อกี้เพิ่นก็เข้าห้าแปดล่างเต็มเต็มเนาะค่ะ เลขเพิ่นก็เข้าเต็มเต็มเลยเนาะค่ะห้าแปดล่างค่ะ งวดนี้เราก็มาติดตามต่อตัวเลข นำกันเลยจ้ะเดี๋ยวอีกสักครู่เนาะค่ะอีกสักครู่
บอกมนตการ ปล่อยมนตการว่ามนตการบ้างว่าโยมมนตการนั่นคันแม่นไปวัดผู้ใดให้เอากล้วยไปให้เพิ่นได้ไปถวายอิหยังแล้วแต่สินะ
ครับ ครับครับ
อืม ให้ได้คือเพิ่นจังซี่นะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวพยายามนี่แหละมันสิให้มันได้มุงหลังคานี่แหละ
อืมครับ
ตอนนี้ค่าสร้างได้แล้ว เหลือเหลืออุปกรณ์อีกประมาณหมื่นหนึ่ง เพราะว่ามันบ่ทันได้ครบก็เลยว่าเดี๋ยวสิให้มันลุล่วงไปจนได้แหละ
ครับ
แต่ว่าผู้เพิ่นถือลอตเตอรี่อันห้าใบนั่นเพิ่นก็โอนมาให้อยู่ผู้ละพัน
โอ้ครับครับ
เพิ่นถือเลขห้าแปดผู้ละห้าใบ ที่ว่าคนโทรมา
อย่าเข้ามาดิเดี๋ยว
อืม
โอ้
ตัวที่ยี่สิบสี่
ต้องคือ
อ๋อ
ครับโอ้ดีใจน้ำเพิ่นน้อยจานเนาะ
เพิ่นได้เพิ่นว่าเพิ่นโทรเพิ่นว่าคันเพิ่นได้เกินนั่นเพิ่นสิให้ประมาณนี้แต่ว่าเที่ยวหน้าเพิ่นสิถวายอีกเพิ่นสิซอยเฮ็ดไปจังซี่นั่นนะ
จ้า
ครับคอยเฮ็ดไป
ก็เลยสาธุเพิ่น มันก็
ก็ถือว่าโอ้ดีใจ
โชค ดวงไผดวงมันคือว่าล่ะของมื้อนี้บุญไผบุญมัน
ครับ เพิ่นได้เฮาก็ดีใจนำ
หยิบมาให้พญายสอกิน
ครับครับบ่ยากบ่ยากผมเดิน
มันมีถุงอันอยู่ในหันอยู่ตัวถุงเปล่าไหมเอาใส่ขยะเอาไว้ใส่ขยะถุงน้ำแข็งน่ะ
ผมสิหาแนวแนวใส่ขยะ
นั่นแหละนั่นแหละเอาเอาเอาใส่ถุงเปล่าถุงนั่นเอามาใส่เออนั่นน่ะหยิบถุงเปล่ามาใส่โลด แล้วจะเอาออกไปทิ้ง เออ
อืม
เห็นบ่มันมากวน
มันอยากกิน
มันมากวนเฮาจังซี่แหละจังว่าพระอาจารย์มาอย่างนั้น
สปอนเซอร์ก็มีเด้อ
นี่มีอยู่ในหันล่ะ
เอาละลูกได้กินแล้วไป
นั่งลุงไปข้างใน
นี่มานี่
โอ้สปอนเซอร์อันบ่แดดดอกมื้อนี่เหงื่อบ่
ไป
กล้วยกล้วยว่าเป็นหยัง
เดี๋ยว
นี่นี่
ได้เอาสเต็ปเปิ้ลมาเฮ็ดทั้งนี้เอา
แล้วว่างไว้ไหนก่อน
นี่มานี่
เออ
บัดนั้นจัง
มานี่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 มาแล้ว
ก็ละเอ้ย
หูเป็นใบออกมัน
ไป
คิดว่าเป็นใบตัวแห้งดีหยิบง่าย
ไปไป ปกติมันจะบ่ออกมากวน
หยิบง่ายใบมัน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
รู้สึก
อ่อนเฮา
เตรียมสมุด
ดีใจครับ
ยามเฮา
ปากกาไว้เลยนะคะ
เฮามันเป็นจังซี่ อืม
เตรียมสมุดปากกานะคะ
หลายหลายปากกา มีจักอันก็สิเอามาหมดเนาะ
ไม่จักแล้วกูบ่ได้ซื้อจักอันนี้แหละจังมันมันจะใส่
คุณ
อยู่ใน
ออผู้นะคะ
อยู่ในกระเป๋าหมู่บ่ยัง
มันบ่เข่าบ่เข่าไหนค่ะ
นั่นกูว่าแล้วอันนี้ของแม่นี่
เลข พระอาจารย์ให้แปดห้านะคะ
เอาเอาขึ้นไป
แปดห้าห้าแปดตัวเลขทุกตัวก็ต้องกลับนะคะ
มันหลายโพด
แอดก็บอกเสมอเนาะค่ะ ก็ให้ไปดูในคลิปได้นะคะห้าแปดแปดห้าเข้านะคะ
มันถือบ่นี่
แต่ถ้า
กระทิงแดงก็มีอยู่ในนั้น
ไม่ชอบก็ผ่าน
ตรวจไป
สปอนเซอร์ก็มี
นะคะตัวเลขแนวทางจากปู่กลางดงนะคะ
แล้ววันที่ไหน
มันยังคือดูดกักแต่พอไง
สิบหกมีนา
กำลังแสบ
มีกระทิงแดงมีสปอนเซอร์มีเป๊ปซี่มีหยังนั่น
มาวัดได้ทั้งบุญได้ทั้งอิ่ม
สาธุสาธุพระอาจารย์
อิ่มใจอิ่มท้องนะคะ
ศูนย์ว่ามี
ญาติโยมเพิ่นทำบุญทำทานกับทำบุญต่อกันไปเรื่อยๆ
ได้ต่อบุญเนาะ
อืม
ต่อบุญ
บ่หมดอีก
เอาเอาเฮากราบนมัสการพระอาจารย์กันนะครับโอ
โอ้ยเป็น้นายคนนี้
แต่ว่ามาจะใส่
แม่นหยังดอกมันหก
เปิดกล้องนะยายนวล
บ่มีแนวกินดอกลูกไป
ออกมาจนได้อีกแล้วมันออกมาแล้วมันกระโดด
ไปไปไปไม่มีอะไรจะกิน
เปิดกล้องแน่นมัสการพระอาจารย์
กระโดด
นี่ซองสิแม่อย่าถิ่มเพราะว่ามันมีสิทธิ์จั่งซี้เราเอามาใช้ได้
ไปลูกไป
มันมี ซองพวก
เอาไป เอาไปใส่น้ำแข็งกินได้ได้ได้เด้อเอาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้เพิ่นเฮาก็เฮ็ดมา น้ำน้ำน้ำมันมันเป็นประจำประจำครับ
มันกินบ่ได้ดอกลูกอันนี้
เอาเอา
โยมสิมาหอมแก้ม
บายปู
หาพี่น้องไว้ ผู้ไว้พระประธานน้ำกันเด้อนมัสการพระอาจารย์ไปนั่งครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ตังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
โตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสา
ธัมมังนามัสสามิ
มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามามิ
เอามือแล้วพากันสู้กันต่อไปกับเขาเป็นอีกอีกนี่อันนึงอีกไป
แม่นครับมื้อนี้วันที่สิบแปด
ตอนแรกพระอาจารย์คิดว่าน่าจะประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์ยังพอกันนะพี่นะ <laughs> แล้วสองเอาเป็นยังไงแต่ก็
เอฟ ซี ว่าไปตามปู่กลางดงได้เด้อค่ะสั่นค่ะ
ใจฮ้อนตัวอาจารย์ครับ พี่พี่น้อง
เออ
เอฟ ซี เพิ่นใจฮ้อน
เออเอาว่าเป็นยัง
เดี๋ยวเขาก็จังค่อยมาใหม่
เพิ่นจะได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะงวดบางนึงมัน
เอามา เออ
ห้าแปดแปดห้าเนาะค่ะ
แบบนั้น
มันเพิ่นว่าเพิ่นหยิบบ่ทันค่ะเรื่องมันอั้นอ่าฮะ
อืม
เปิดขึ้นอันก้อนหมูคือแปดห้าห้าแปดล่ะ
หมดแล้ว เลขคนนี้มันเป็นเลขดังมาตลอดอาการนับเลขอมตะแล้วที่นี่มันมาออกอีหลีมันมา
ค่ะ
แม่น
เป็นรหัสทรัพย์ให้อีหลี ก็เลยกลายเป็น ผู้ใดก็ได้คือว่าแหละสิบคนนี่ก็บ่ได้ทั้งกระเบิดแต่ว่าก็ยังไข่แน่อยู่บ่ได้รุ่น
มันเขาจ่ายเครื่องเดียวแล้วบ่มีผู้อยากซื้อ
โอ้ยแต่จังว่าเพิ่นผู้เพิ่นอย่างนี้มันก็เลยกลายเป็น เลข เลขข้ามเสียนพระอาจารย์ยังใส่ได้ตลอดกาลเด้อไม่ข้ามจริงๆเห็นไหมมันอยู่ข้างล่างเบิดเลย
ยัง
อืม
เก้าหนึ่งเก้า
ใส่ได้ อ่ะ
ครับเรามันตรงๆอาจารย์ครับ
ใส่ได้ตลอดยังอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมไม่ไม่ข้ามแต่ว่าเลขอ่า
ยังไม่เห็นหน้า
เลขสิบสี่ชุดที่ว่าเลขดับบนล่างงวดงวดนี้รุดรุดงวดที่แปด มาเข่าหนึ่งเก้า แต่ว่าเลขอ่าศูนย์เลขสามเลขสี่เลขหกนั่นไม่มีไม่มาจริงๆ ที่บอกไปนะศูนย์สามสี่หกไม่มีไม่มา โอ้กระดาษกับสมุดนี่พระอาจารย์ในกระดาษสมุดเอ่อสมุดปากกานี่ไอ้นั่นมาปฏิเขียนให้เลยเนาะให้เพิ่นได้เฝ้าไป
เอาเล่มง่ายนี่เนาะ
เตะไปฟังไปยังกันไปหยิบไปจับไปพิจารณา รัฐบาลหรือหยังกะ ให้มันได้
เพิ่นเสี่ยวไปอันอันจัดรัฐบาลนั่นล่ะจ้า
บางคนก็เอาไปเสี่ยง
เพราะ ผู้ใดมีใบบรรทัดพระอาจารย์ยืมน้ำนะเดี๋ยวที่เลยซื้อมาไว้อยู่สิมา
ในบรรทัดนี่บ่
ไว้บรรทัดบ่ได้มีบ่มีอาจารย์
ซื้อมาไว้ประจำเนี่ยนะ เลยติดมานำมันว่า
อิหยังน้อแดงๆนี่ว่าซั่น
พ่อเฮฮาไปไหนคะแอด
เออว่าสิถามอยู่
โอ้เฮฮาเพิ่นเตรียมโตครับสิไปต่างประเทศครับ
อันเพิ่น สองอาทิตย์เพิ่นจะเก็บโตค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะ
ก่อนบินเนาะ เก็บตัว
อืม
ตรวจไม่ผ่านเนาะค่ะ
อ๋อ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 
เก็บตัวสองอาทิตย์ก่อน
เก็บตัว
อ่า
บิน
ตกก่อนเดินทางแม่นบ่
แม่นค่ะ
ก่อนเดินทาง
เพิ่นเพิ่นไปทำธุระบ่หรือเพิ่นไปเฮ็ดงานหรือไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน
เพิ่นไปธุระล่ะค่ะ
ครับไปธุระครับ
ไปเที่ยวนำ
อืม
ไปสองอาทิตย์เนาะมัน
แม่น
ประมาณสองอาทิตย์
สิ้นเดือนแม่นบอกเพิ่นมา
สองอาทิตย์กว่าๆเรียบ
เกือบสามอาทิตย์
เอา
ตอนนั้นเขาบ่สำบายพระอาจารย์เอายาให้กิน
อืม
อ่า
เลขข้ามเสียนใช้ได้ตลอดเนาะค่ะ
แม่นใช้ได้ตลอดกาล
ได้ตลอดกาลนะคะ
ใช้ได้ตลอดกาล
อ่านะคะเก้าหนึ่งเก้านะคะกับไม่ได้ข้ามเสียนนะคะ
นี่อยู่ข้างล่าง
เก้าหนึ่งเก้าอยู่ข้างล่างไม่ได้ข้ามเสียนนะคะ
ห้าแปดคือไปอยู่เทิงคนเหมือนสองห้าแปด
เอาไปอยู่
เนี่ย
กับไม่ได้ข้ามเลยค่ะ
ก็บ่ถามมันบ่
มานี่มันเทิงมันก็คืออยู่เทิงเลยห้ามันก็อยู่
มันอยู่เลย
มันไม่ได้ข้ามคือมันไม่ได้
เทิงเลย
บ่ได้บ่ได้ลงมาทางใต้
ข้าม
มันสิบ่มาหากันจังซี่
โอ
อืมสิบ่
้
มันสิบ่มาจังมันสิบ่ไป
ลงมาแบบนี้
โอ
จังซี่
สิอยู่
้นี่เข้าใจแล้วบัดนี้
นี่แหละเลขข้ามเสียน
อยู่หันก็คืออยู่หันเลย
อืม
เห็นว่าสันสุดสองห้าแปดงวดนั้น
มันสิ มันสิอยู่ทางใดอยู่ทางนั้นมันสิไปตามลูกศร
มันก็ยังอยู่ทั้งเทิงนำกัน
ที่มันออกศูนย์เจ็ดมันก็อยู่ศูนย์เจ็ดอยู่นี่ศูนย์สามมันก็อยู่ศูนย์สามข้างล่าง งวดหนึ่งหันข้างบนห้าแปดมันห้าแปดมันก็อยู่นี่
อืม
เลขเก้ามันก็อยู่นี่เลขหนึ่งอยู่นี่
เก้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
ผู้เขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าสังเกตเขาเจ้า
เพิ่นเพิ่นสิเขียนไว้เลยเด้นี่
จับเอาอยู่นี่เลย
ชุดนั้นสองห้าแปดนี่เนาะ มันบ่มันออกมีสองแปดห้า
รหัสหกตัวที่พระอาจารย์ให้ไปมันจะมี
ว่าก็ถือ ถือสองเทียเนาะ
หนึ่งเจ็ดเก้า ห้าสองแปดเพิ่นได้ไปตัดเป็นสองชุด หนึ่งเจ็ดเก้านี่สี่ชุดนึงเพิ่นก็มาตัดเหรียญสองตัวเพิ่นก็ได้ ห้าสองแปดเพิ่นก็มาตัดอีกเป็นชุดนึงเพิ่นก็ตัดเป็นเหรียญสองตัวเพิ่นก็ได้
อืม
ถือได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่บางวันนี่เพิ่นเพิ่นบ่มาให้หมายคล้ายๆว่ามันบ่ให้เห็น ว่าท่านได้มีเห็นหกตัวไหม <laughs> ท่านได้คิดรหัสขึ้นมา
เพิ่งเพิ่งเพิ่งสองมือเนาะค่ะพา
อืมมันก็เลยต้องต้องต้องฟังถาเบิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นนำว่าเพิ่นสิจังใด
เพิ่น ค่ะ
อันนี้เบื้องต้นก็น้อยจ้ะเนาะ
จังใด เบื้องต้นของน่าเอาไปเป็นแนวทางฮะผู้ใดเพิ่นจะไปเสี่ยงลอตเตอรี่
เสิร์ฟเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟเสิร์ฟก่อน
มันแมวหมาย
เน้นชุดนี้เลยเด้องวดนี้
ใส่ดอกไม้
กันไว้ตัวนี้ตัวกัน เอาพอเสิร์ฟๆไปก่อน สาม สามรหัสรหัสซับสามตัวจังว่ากันไหม อ่ะ
อ๋อตอนนี้ให้
โอ้ตอนนี้มันตั้งบ่ได้ได้คัดสมุดแบบนี้
ทำเบื้องต้น
มันเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เมื่อเจ้าต้องลอกต้องมาต้องเป็นสมุดแบบคือ
บ่แข็ง
ค่ะค่ะ
มนทการให้มนทการลอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้มนทการรอก่อนครับ
เพราะว่าเนี่ยมันจะตั้งบ่ได้มันต้อง
มันสไลด์
เอาลงมาสิก่อน
อ่ะไปจดซะก่อน
เอาลงมาค่ะ
จดแล้วจะเอามาตั้งให้
ค่ะ
มันบ่แข็งพอมันเลยสไลด์ลงเนาะ
รหัสซับงวดนี้ศูนย์ส้นกันเกือบทุกสูตร
อืม
ส้นกันเกือบทุกอันนี้เลยศูนย์กับหนึ่งแม่
แปลว่าศูนย์มาแห้งบ่
หลายแต่ว่าข้างล่างนี่มีสาม เด่นศูนย์เด่นสามข้างล่างหกกับสามนี่มันอาจจะมากคู่กันก็ได้
หกกับสามเตียจ้ะ
หกสามสามหกนี่เด่นเลย ขอให้ได้กันเป๊ะๆปังๆอยากให้มีซื้ออยากซื้อกินกันพระอาจารย์ก็ขอ เป็นแค่แนวทางเป็นกำลังใจเป็นสื่อกลางให้ เลขกำลังวันไม่ใช่มันบ่มีบ่มามันมันบ่มีในกำลังวันงวดนี้มันสิมีหนึ่งมีห้ามีแปดเท่านั้นเด้อแปดนี่อาจสิเอ็ดเลขก็ได้ได้งวดนี้ <laughs> มันบ่มี
แปดแปดหายออกจากนั่นเลยมันบ่อาจารย์วันนี้
แม่นบ่มีแล้ววันจันทร์แต่ว่าอย่าลืมว่าเลขเลื่อนออกออกเลื่อนมือเด้อเที่ยวนี้
จ้า
เดือน
ครับมันไปออกวัน
ที่จริงมันสิออกวันอาทิตย์เนาะ
ออกไม่ตรงวัน แม่นมันบอกว่าตรงมือ สูตรพระอาจารย์ก็เฮ็ดเตรียมไว้เพื่อ เอฟ ซี ที่เฮ็ดคำนวณเพื่อหาประสบการณ์มีหลายเบิ่งพุ่นน่ะผู้อื่นเบิ่งบ่ฮู้ดอกสูตรมุนอุ้ยปุ้ย
ครับ
แต่ว่าของพระอาจารย์เบิ่งผู้เดียวฮู้อยู่ฮู้เรื่องอยู่
ต้องเฮ็ดเบิ่งผู้เดียวอันบ่อาจารย์
แม่นเฮ็ดเบิ่งผู้เดียวฮู้เรื่อง หลายพุ่น
ครับ
อืม อืมมีเบิด แต่ว่า
เพื่อสิได้เป็นตัวเลขออกมาเนาะอาจารย์เนาะ
คิดเบิ่งเลขหนึ่งเป็นพันชุดเลขสามตัวพันชุดเลขสองตัวร้อยชุดเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งคัดออกมาให้เหลือ ให้เฮาจับได้ชุดเดียวสองชุดเป๊ะ
ครับ
จั่งซี้นะเพิ่นต้องใช้ความวิริยะคือกันเด้ตัวเลขนะ มันสามารถที่จะเป็นไปได้ทุกอย่างออกได้เบิดกองสลากไม่มีเลขดับแต่ว่าคันเฮาเฮ็ดออกมาได้เฮาก็ได้ตัดทุนแม่นบ่ล่ะตัดทุนเฮาลงไป
ครับ
เพราะท่านได้เฮ็ดบ่ค่ะอาจารย์
หมายถึงเลข
เลขเลขบ่มานำกันเลข
เฮ็ดเฮ็ดแล้ว
เลขไม่น่าจะลงทุนเดี๋ยวเอา
เฮ็ดแล้ว
เลขไม่น่าจะลงทุน
ทีหลัง
นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาตัวนั้นก่อน
คนละหน้า เอาตัวนี้ก่อนทางอาจารย์ว่า
เอาตัวมันสิได้เงินก่อน
ซุ่มบ่ได้ซื้อแล้วไว้ที่หลังติ
สั้น
คันบ่ชัดบอกเด้อขยับใส่
ครับไว้ตั้งไว้ตรงกลางเลยอาจารย์ครับ
ชัดบ่กล้องใดบ่เห็น
ชัดอยู่ค่ะชัดหมดอยู่
อืมเดี๋ยวอาจารย์ขยับ
บ่ชัดเท่ากับไปสรุป ท้ายคือเก่าน่ะ
คือสิพอได้ที่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเงียบ
อืมเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่มีคนเข้ามาบ่เพิ่น อันนี้บ่
พันกว่าแล้วของมนทการ
อ้าว เพราะมันการหลายเที่ยวก่อนเพิ่นว่าโอ้เจ็ดแปดหมื่นพุ่นเด้ คนน่ะ เบิ่งแต่ละเลาะเบิ่งแต่ละเที่ยว อันนี้คือพระอาจารย์เน้นให้เด้อเป็นแนวทางเพื่อให้เป็นอยากไปยึดไปจับถ้าใคร
อืมสองศูนย์สามศูนย์
ถ้าใครประสงค์ตั้งพระอาจารย์เนี่ยให้ฟังดีๆเด้อตั้งใจเด้อ เอฟ ซี เด้อ ถ้าใครประสงค์อยากได้รางวัลใหญ่ๆ เที่ยวนี้รหัสทรัพย์จะอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้แค่แค่ เอากันไว้เนาะ อ่ามันก็จะมีเด่นมันเด่นมันเด่นมากๆคือนี้อันนี้
เด่นมาก
เออ
ศูนย์นี่มามาแห้งมันบ่อาจารย์
ศูนย์
ทุก
ครับ
คิด คิดว่าคาดว่าความคิดแต่ว่ามันก็น่าจะเนาะ
คาดว่า
ยังไม่จับสามตัวให้นะรหัสทรัพย์ยังไม่นั่นเดี๋ยวให้พระอาจารย์วิเคราะห์ไว้ไว้อีกก่อน เออ ส่วนแนวทางด้านล่าง เน้น เน้นนี่เลยได้อ
เน้นเลย สามหกหกสาม
อันนี้ก็คือกันไว้ ธรรมะมันสิมาตรงๆจริงๆนะ จริงๆนะจุดจุดที่มันอยู่หาแปดของเขียวหนึ่งหันคือตัวนี้
อ๋อครับครับ
คือหางนี้เลย
มันอยู่หางนี่เห็นบ่อาจารย์ครับ
ถูก แต่ทำไมพระอาจารย์ก็เลยต้องไปกลับให้เพราะว่าลังเทียผู้ลังคนมันก็ซื้ออีหลี ว่ากลับ บ่บ่ไปบ่กลับ แต่ว่าผู้เพิ่นจากนั้นเพิ่นมีปัญญาเพิ่นสัตนั่นเพิ่นก็ฉลาดเพิ่นก็เอาไว้ทั้งไปกลับทั้งบนทั้งล่างเพิ่นก็ได้
ค่ะ ไปกลับ
คือลังเทียพระอาจารย์ก็บอกว่าอย่าอย่าอย่าหมั่นกับพระอาจารย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ให้เราใช้ปัญญาดูด้วย ให้เฮาวิเคราะห์ออกมา ให้เบิ่งว่าอีหยังอีหยังจังใดจังซี่นะอย่างเช่นยกตัวอย่าง เอ่อรหัสทรัพย์หกตัวหนึ่งเจ็ดเก้าห้าสองแปดผู้เพิ่นใส่ปัญญาเพิ่นเป็นหยังเพิ่นก็เพิ่นบอกว่าเลขหกตัวมันยากเพิ่นก็ไปตัดออกเป็นสองชุด ตัดออกสองชุดแล้วก็ เอามาจับเป็นสองตัวเพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างจังซี่นะเพิ่นก็ได้ สมปรารถนาเพิ่น เพิ่นก็ได้ช่วยน้องหมาน้องสรรพสัตว์มาเห็นไหม ประมาณหกเจ็ดคนนี่แหละเจ็ดคนพวกมากนะเออ ตรงไหมเห็นไหม
เห็น
แล้วก็ มันบ่มีหยังมันก็จะบ่ซับซ้อนปานใดดอกบ่อันนี้ดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาจังค่อยๆไปนี้มันเพิ่งจะนั่งเริ่มเริ่มเนาะแต่ว่าคิดว่าน่านั่นแหละมั่นพระอาจารย์มั่นอยู่มันอาจจะไปตรงกับหลายลอกหลายสำนักเพิ่นคือกันล่ะต่อไปถ้าเบิ่งได้ดีบ่ดีอาจสิอ่านอีก
เริ่มต้น
<laughs> ต้องไปหาซื้อไว้ก่อนซื้อลอตลอตเตอรี่ไว้ก่อน
จ้ะ
อืม <coughs> นี่ ไปกลับด้วยไปกลับด้วยจริงๆถ้ามันจะมีมันจะมีศูนย์สี่ศูนย์ด้วยแต่สี่มันมายากมากพระอาจารย์เลยไม่เขียนลงให้มันจะมีสองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ สาม สามเอ่อ สามสามเจ็ดสามแปดสามเก้าประมาณนี้แต่ว่าพวกนั้นตัดออกไม่เอาเอาแค่นี้เพราะว่านี้มันเด่นกว่าเพื่อน
โอ้สองศูนย์เก่งกว่าหมู่
แมน มันข้างล่างคือกันมันเสร็จจะมีเป็นคู่ของมันคือกันมีสามห้าด้วยนะแต่พระอาจารย์ตัดออกสามห้าสามหกสามเจ็ดเอาแต่สามหกก็สามเจ็ดไว้แล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม มันบ่เอา แล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าๆใกล้ๆโค้งสุดท้ายแล้วก็ให้เพิ่นเบิ่งชั่วคราวเพิ่นรู้แล้วก็จั่ง
แม่นค่ะ เบิ่งโดนก็บ่ได้ค่ะ
แม่นต้องอธิบายเพิ่นฟังนำ
ตัวเลขนะคะ ดูได้ดูนานก็ไม่ได้นะคะ
ต้อง save ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ค่ะ
YouTube ก็ต้อง save เอ่อ เอฟ ซี ก็ต้อง save YouTube YouTube ก็ต้อง save เอฟ ซี
แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปเบิ่งเนาะค่ะ
เอ่อแอดมินแอดมินก็ต้อง save สถานที่แต่ละหม่อง save ครูบาอาจารย์เพิ่น
ค่ะ
save หลายๆอย่างต้อง
ค่ะก็สรุปตัวเลขเนาะค่ะของปู่กลางดงเนาะค่ะ เลขขามเศียรพระเนาะค่ะ ค่ะก็สิมีเสียงรบกวนแหน่เนาะค่ะน้องหมา <laughs> น้องหมาหลายเนาะค่ะ เด่นบนก็จะมีสอง หนึ่งศูนย์เนาะค่ะเด่นนะคะ ตัวเน้นๆเลยก็สองศูนย์ค่ะเพิ่นเน้นให้เนาะค่ะ สองศูนย์สามศูนย์สองเก้าเนาะค่ะ เด่นล่างก็สิมีหกกับสามนะคะเราเพิ่นก็เน้นให้เลยเนาะค่ะสามหกหกสามเนาะค่ะ ก็เลขกันก็สิมีสามเจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็สิมี แล้วก็สิมีเลขที่ไม่น่าลงทุนเนาะค่ะก็ตามที่แอดเขียนให้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะเลขที่ไม่น่าลงทุนแต่ว่าผู้ใดมักก็ ก็จัดเลขก็ได้ค่ะถ้าผู้ใดมักเนาะค่ะ ค่ะท้ายคลิปนี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์ ร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องจี๊ดพารวยนำแหน่เด้อค่ะ